เหลือแต่โต๊ะก็ว่าอาจจะเอาไปปลูกเอง กิน เอาบัวแล้วก็ได้
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่ศาลอากงสองเก้าหรือว่าปู่เจกครับผมเพื่อว่า จะมาทำการไหว้ครับผม เอาผลไม้มาไหว้เนาะแล้วก็เปลี่ยนดอกไม้ดอกหยังให้ปู่เจก แล้วก็จะมาถามไทยตัวเลขกับลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งว่าลุงต้อมฝันดีบ่หลังจากที่บอกพอเที่ยงมาแล้ว ก็บ่แน่ครับอาจจะเห็นมื้อนี้อาจจะเห็นแม่วาดหรือบ่เห็นเนาะ อาจจะแม่วาดหรือบ่เห็นกันยังบ่ฮู้ครับเพราะว่าครั้นี้แม่วาดเนี่ยเขาก็จะได้ถามนำแม่วาดเพราะว่าแม่วาดเป็นคนดวงเฮง ได้โชคได้ลาภนำแม่วาดเนาะพุ่นครับ ปู่เจกอยู่พูนพุ่นพุ่นนู่นตอนนี้กำลังกินข้าวครับ กำลังกินข้าวยายบัวกินข้าวกับพวกกลุ่มประพูน แม่อ๋อยครับ นี่ครับเดี๋ยวสิให้อ้วยให้เบิ่ง ศาลปู่เจกครับผม เห็นบ่ครับท่านผู้ชมศาลปู่เจก โอ้นเขียวอมลืมอยู่พุ่นครับผมเห็นบ่ อยู่พุ่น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 
เดี๋ยวก่อน มันสิ
เราเว้าเนาะเว้ามามันสิลืมก็ทายไปนำมันตัว กินข้าวไปนำคุยกันไปนำครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้อยู่แล้ว
ตัวเลขมันก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะท่านผู้ชม
แม่บัวอยู่แล้วเห็นบอกเขาเอาเป็นเขา
แถวดีๆกินแหน่บัก
นี่ครับ
มาไหว้เมื่อวานก็เอาเป็น
สตอนี่
คอยก็ฟังเจ้าเว้ากับพ่อเทืองตัว เบิ่งได้คลิป
แจ่ว
เตะขาเนาะ
น้ำพริกหนุ่ม
เพิ่นว่า
เออ
เงี้ยนมะเขือคุยเอาโลด
เจ็ดเก้าเดี๋ยวข่อยใส่ทางเลยแล้วเพิ่นว่านี่น้ำแดงอยู่นั่นเต็มอยู่
ว่ามันน้ำพริกหนุ่ม
หมู่เจ้าเป็นผู้แก้บ่
เออ
มื้อนั้นเนียนบักเขือยาวก็แซ่บ
ข่อยเป็นผู้เอาเพิ่นว่า งวดนี้ข่อยก็เอาเจ้าผู้ฝันเพิ่นว่า
เออ พระเจ้าก็ได้759
เออ
ว่ามันบ่ขมใช่ไหม
มันบ่ผิวมันบ่ขม
ลองเบิ่งเสร็จแล้วตาต้อมเอาบ่เป็น
น้องแล้ว เขาก็เบิ่งคลิปเนาะเจ้ากับพ่อเทืองแก่ข่อยข่อยผู้เอาเพิ่นว่าแม่นความเจ้า
ตาต้อมเนี่ยเอาตั้งแต่หาเก่าอย่างเดียวครับท่านผู้ชมบอกย่ำได้คือกันตะกี้กับพากันแปลอยู่ว่า ปู่เจกก็ต้องเป็นเจ็ดนำ แปลก่อนที่จะปู่เจกจะเตะขาสั่นท่านผู้ชม แต่พอปู่เจกมาเตะขาก็บ่เอาเจ็ดใส่น้ำบัดนี้ก็เอาแต่หาเก้า มันขาดเจ็ดตัวเดียวมันก็บ่ได้ที่ละบัดนี้
เออ
ผู้เขาเจ้าสลาดเขาเจ้าก็เอา
เออ
ปู่เจกใส่น้ำบัดนี้759อย่างกี่ไรมันก็ถือโต๊ดนะครับท่านผู้ชม
เอาไว้แบบนี้เม็ดเครื่องดัก
อ้าวบ่เจ๋งเลย
พากันกินข้าวปลาครับท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะกินข้าวเช้าก่อนที่จะไปไหว้อากงสองเก่า หรือว่าปู่ย่าตายายครับ
หาปลาแล้ว ไม่พูดรู้ว่าหมู่บ้านเมื่อฮอดอันว่างบักสตอได้
ไปเบิ่งหม่องกอไผ่ดำปื้อๆเอามาซื้อในหมักตัวมาปลูกน้ำเด้อบัดนี้
ปู่เจกมาหาอีกแล้วลุงต้อมว่ามาหาแล้วเพิ่นมาบอกจังไดแหน่เฮาก็ลองมาฟังจากปากลุงต้อมนำกันครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นอาจจะมาย้ำหรือเปล่า
แม่นบ่
มาย่ำบ่ได้มาบอกดอกมาย่ำ
เพิ่นมาย้ำ
มาแก้ให้
เพิ่นมาว่าจั่งใดคะ
มาแก้ว่า
มาแก้
ลุงต้อม
จังได
ให้ ว่านำพอเทืองข้านนี่ล่ะ ข้านก็บ่ต้องไปคิดหลายก็ข้านสี่ขาก็สี่เพิ่นว่า
มันค้านก็เป็นโตที่เราแปลมื้อนั้นแล้วลุงต้อมเป็น
นั่นล่ะ แต่เพิ่นมาแต่โตเพิ่นเป็นหลัก
อือ
ที่พอเทืองว่าเอาเพิ่นเป็นหลักไว้ ว่าปู่แจ็คกับเจ็ดนั่นล่ะปู่เป็นหลัก อย่าให้เว้าต่อเพิ่นว่าเนาะเอาปู่เป็นหลักไว้ พิถือกระจังคือเป็นหลักไว้
อืมค่ะ
ของเราน่ะตีหลักแหลกไว้
ก็คือบ่ว่าสิงวดใดนี่
หลักร้อยหลักร้อย
เอาเลข 7ไว้ตลอดเลยแม่นบ่คะ
เออ เออ
หลักร้อย ปู่เจกนี่คือเลขเจ็ดนี่คืออยู่หลักร้อย
เออ เออ เจ้าของแก่บ่ออกแล้วเราให้300แล้วก็ให้หลักร้อยเนาะหลักพันหลักหยังคิดบ่ออกว่า คือบ่ต้องไปคิดหยังดอกว่า อันคันว่าปูน่ะคือแจ็คเจ็ดคือเก้าคือเขาตีเขาว่าน่ะตีคือเขา
เออ
เสียงฝนใหญ่
คันปูเนี่ยเจ็ดกับเก้าน่ะมาอยู่แล้ว ปูเนี่ยก็มันเต็มมีแต่เลขจังซี่
อืม
ก็ปูเด้อตัวนี้แกจะได้ผู้เทืองข้านก็เอา
มาแล้วมาแล้ว
เราข้านบ่ต้องไป อันนี้ดอก ถ้าขี้ต้มก็ตีเป็นหกเขมร แต่ว่าข้านเนี่ยก็ตีเป็นลาวเอา เป็นไทยเอาซี เพิ่นว่า
สี่แล้วก็ข้านสี่ขาเนาะ
เออข้านซีบ่ต้องไปดูว่าเครื่องแนวอื่นเบิ่งแต่เราข้านพ่อเราข้านซีขาเอาเท่านั้นบ่ต้องไป คิดไปใกล้ดอกนอกประเด็นแล้วว่านะเออ
โอ้
ปูกะคันเอาซองตัวกะปูแจกกะเจ็ดนะเจ็ด
คนมามือใดนี่ลุงต้อม
มาเมื่อคืนนี่ติเมื่อคืนเห็นบอกให้พวกเก่ามาหาฝนฝนไปอยู่ทางสังกะสีก็ได้มันมาแหละบ่อยู่
มามือขึ้น ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมเอานี่ละเอานี่ละมันได้หอดเท่าง่ายดอก
ฝนไปทางฝน เออ นั่น แล้วก็ว่า
มาก็สร้างมัน
แก้ ให้ซองโตหลายเจ็ดสี่ตัวอื่นก็ให้พ่อเทืองหาเอาใส่ไปตัวหนึ่ง
โอ
ดีดีเรามาให้อีกละแต่เรามาแก้เจ็ดสี่
้
มันแม่นงวดนี้เพิ่นให้เลขล่างบ่ลุงต้อม
โตที่หมู่เจ้าหมดหลายๆนั่นละงวดนี้ที่หมู่เจ้าซื้อหมดหลายแหละตัวนี้ วางเจ็ดสี่หมู่เจ้าหมดหลายได
เป็น
ค่ะ
มันบ่ทันมา
74แต่ว่าตามที่แก้กันมื้อนั้นตัวใดก็คือลุงต่อมเมื่อ
สาม
743
เออ743มันก็ซ้ำโตเดียวกันล่ะเพราะว่ามันล็อกเราล็อกมาให้สองโต74เนาะ เออเห็นบ่
อ๋อ
โอเคให้สองโต
ก็บ่แน่ได้ท่านผู้ชม
74แต่มันนั่นแก่ 74ละเพราะว่าหมู่เจ้าหมดหลายแล้วน้ำ74นี่หมดหลายเด้
ค่ะ
ปู่ว่าหมู่เจ้าหมดหลายเด้ทางกลุ่มหมู่เจ้าหมดหลายเพิ่นว่า
774บางครั้งก็เรื่องลูกต่อมศูนย์นี่อาจจะเป็น704อย่างสี่ก็ได้ได้เนาะ
เออ
743 704อย่างสี่นะ
706นี่ล่ะวนเอาไปทางปุ่นเด้อทางสังกะสีเด้อ ไปทางสังกะสีนั่นทางนั้นมีศาสตร์อยู่ไป
ฝนตกครับท่านผู้ชมฝนตก
มันมากเลย เออ
ไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวตามลุงต่อมไปสัมผัสลุงต่อมไม่ครับอยู่เถียงผมครับเดี๋ยวไปเถียงว่าฝนมันตกนะครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
แล้วครับท่านผู้ชมพูด
ฝนใหญ่มากแล้วครับเมื่อตื้อๆเลย ใกล้จะถึงล่ะ ไปครับเข้าห่มครับท่านผู้ชมเนาะ เรียนหลีห่ม <laughs> ฝนตกนะเดี๋ยวบอกครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมาถึงห่มพอดีเลย
เอา
ฝนมาพอดีเลยครับท่านผู้ชมเห็นบ่
หอบกาแฟมึงน่ะตั้ม
เออ
พุ่นทั้งปุ่น
เอาอย่างไรเอาอย่างไรโอ้ย
เออ
นี่ปูจานเนี่ยมันหนุน
คืออยู่ทางในผมไปปูสาทางในคือลุงต้อม
แค่ข้างนอกเนาะ
มนเข้าไปเดี๋ยวมน ขอมนเข้าไปทางในก่อนครับท่านผู้ชม
ไปอยู่นา อยู่หน้าอยู่หลังแล้วแก้ให้เมิดใจแต่เลขข้าง16น้ำพอเชื่องล่ะ16เพราะว่าเราท่าสิต้มขมิ้นแก้ขมิ้นให้เด้อเพิ่นว่า6กับ6เลขข้าง16งาน แต่นับ7 1 7หน่อยเบิดหลายได้ซุ่มนี่เพิ่นว่าน่ะอ่านฮู้อยู่ว่าเบิดหลายนำตะนี่แต่มันบ่ทันมาบัดมันมานี่ก็สิบ่เอาได้เพิ่นว่า เอาปูเป็นหลักเด้อเพิ่นว่าโอ้ยงานเข้าแล้วเด้อแต่ว่า อันน้ำเย็นเทื่องเลยอันแก้จะได้น้ำพอเทื่องพอเทื่องบ่ต้องไปเอาอันนี้ดอกกับปูบอกแล้วได้16เลขข้าง เจ้ากับปูก็เอาปูเป็นน้ำนาเด้อเป็นหลักกับ7 7เอาข้านกับข้าน4ขากับ74เพิ่นว่านะ ก็ตามโจทย์ให้พอเทื่องเอาใส่ตัวหนึ่งเพิ่นว่านะเพิ่นฮู้อยู่ดอก ก็เอาใส่สี3ตู้เพิ่นว่า ใส่อยู่ดอกให้แกเอาใส่ไปตัวหนึ่ง
704ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงมากศูนย์ครับงวดนี้ แต่ว่าส่วนตัวที่พอเที่ยงฝันนั่นฝันได้780คล้ายๆกันเลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่าวันว่า เดี๋ยวจะให้เมียเก่ามาเล่นน้ำ โตไปเล่นเสียงเขาโลดนี่น่าจะเส้นนี่พอเฒ่าก็มาแต่พอเฒ่าตายแล้วจะเห็นเพิ่นเอาหุ่นเข่าอยู่ ครับโตนั่งอยู่เถียงเด้อ มันต้องมามันตัดก็ขาดดอก นะฮะโตอยู่ บาดผู้เก่ามันมามันแวะมามันก็ยิ้มใจเนาะ บ่เฮ็ดหยังดอก ลองใจปูว่าให้มาเล่นน้ำมาอยู่เพราะว่าเคยได้น้ำปูอยู่เพิ่นว่าสามโต้เท่านั้นพอบ้านก็ได้บ่เครียดดอก บ่มีหยัง สิมาถามติ
เนี่ยเก่าลุงต้อมนี่เพิ่นเอาผัวใหม่แล้วบ่โอ้
เพิ่นก็ซื้อใจ ลูกสาวเพิ่นซื้อจิ้ม
โอ้
แต่ว่าเป็นหยังจะให้แม่จิ้มมาเพราะว่าพวกนี้มันรักเดียวกับปู
อ๋อ
ปูแจ๊กกับเจ็ดคือว่า
โอ้ชื่อใจชื่อจิน
ลูกสาวมันชื่อจินเนาะ แม่ผู้เมียน่ะมันชื่อใจ
โอ
เจ็ดมาเท่คือว่าแต่ปูเฮ็ดจังไดล่ะคือโฮมลายเท่
้
เอาแต่สองโต้ละเนาะ7 4เพิ่นว่าเพราะว่าพระเจ้าเบิดตายแล้วน้ำ7 4เพิ่นว่าโอ้
74นี่เราบอกให้บ่
แกให้ เจ็ดนี่แกน้ำปูตัวสี่ เอาพอเทื่องใส่ที่เจ้าคาด กันเอาหกกับขี้ต้มหกเนาะกันนว่าหกกับหกก็เอาใส่ไปสีมันบ่ห่างกันดอก บ่หมดหลายดอกมันว่าก็ให้วนอยู่หั่นล่ะวนน้ำปูอยู่หั่นล่ะ ให้ สามโต้แก่มา ขันเอาขันมากกะเอา074ที่ละมันว่าขันจองโต้กับ74
โอ้074
เออ
ถ้าสองตัวนี้ให้ 74ผู้ให้74
74 นั่นล่ะมันจะให้74ว่าตัวนี้มันหมด มุโต้หมดหลายเลยได้เพิ่นว่านับ74คอยที่โตการว่า หมดหลายได้เพิ่นว่า500คูณ500ก็ลองเบิ่งล่างคนเท่าใดพัน4,000เอาจังสี่สาตกลงกันสัญญา มายิ้มใส่กันสาว่ามีความสุขมันเป็นจังไดนี่ต้องยิ้มจังซี่เพิ่นว่าพอเรื่องยิ้มเป็ดอยู่ยิ้มแบบมีเงินเด้อเพิ่นว่าต้องยิ้มให้แบบมันเปิดเผยนะให้ยิ้มเปิดเพิ่นว่าการยิ้มปิดมันบ่มีเงิน คนทุกข์ก็ยิ้มปิดเพิ่นว่ายิ้มเพียงเพียง
โอ้ยบอกคักเนาะ
โอ้ยข่อยว่าเนาะจะแม่นเล่าคากเนาะ วัน ก่อนสิมา สิแจ้งแล้วเมื่อก็เด้อปูเมื่อ มาจับแก้วได้มัน มาหยอกมันมาจับแก้วผม
ฮะ โอ้
มาสะกิดแก้วบ่ต้องไม่ยุ่ง อย่าเครียดด้นหลายบ่แม่นสะกิดหยังดอกบ่มีแนวอื่นดอก เศร้าเด้อเพิ่นว่ายิ้มได้วันนี้ละ คนเฮามีไห้มีห้องมียิ้ม มีเจ็บมีตายปกติ
อ๋อ
อันโควิดนี่มันบ่มาใกล้ดอก ลูกโตบ่มาใกล้ดอก พอเชื่องเราไปก็สร้างเรา นิดหน่อยพอเชื่องไปทั่วทีปไม่ค่อยยาก เราบ่ไปทั่วทีปดอกเรามาเฉพาะนี่ดอกจังเรามา
พอเที่ยงกับย่านคือกันไว้พอเที่ยงบ่ย่านเด้อ
โอ้ย เราก็ห่วงลูกเต้าเราคือกันได้
กันมองบ่เคยไปก็บ่ไปคือกันครับท่านผู้ชม
แต่บัวยายน้อยย่านพอเชื่อง
ครับท่านผู้ชมยังที่ลุงต้อมได้เว้าความฝันให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือปู่เจกเพิ่นมาบอกลุงต้อมครับเมื่อคืนนี่เป็น74นะครับท่านผู้ชม บอกแค่74แต่ว่าตัวที่3ให้พ่อเทืองหาใส่เอาเองเพิ่นว่า
บอก74ผมบอก
คันเป็นพ่อเทืองเองเป็น ค้นหาตัวที่3พ่อเทืองก็จะ มักเป็นเลข0ครับงวดนี้พ่อเทืองจะมักเป็นเลข0เนาะหรือจะเป็น074หรือว่า704ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าส่วนตัวที่ลุงต้อมบอกว่าปู่เจกมาบอกก็คือ74ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยแล้ว
เอาครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะเที่ยงคิดว่าคือจะบ่ได้ไปไหว้และล่ะครับปู่เจกเพราะว่าสายล่ะครับ สายแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปไกลแล้วครับมีน้ำซ้ำกับฝนยังพอได้หยุด ตกอยู่ครับก็ยังตกลงมาอีกอยู่เนาะ
จับใส่แล้วก็
คิดว่าน่าจะบ่ได้ไหว้แล้วครับพอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้เป็นตัวเลข ตัวที่มันจะออกของงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2564เด้อครับ74หรือว่า074 074หรือว่า704ให้พ่อเทืองจับใส่เนาะแต่ปู่เจกบอกคือ74ตัวเดียวครับผม ก็ไปละครับผมท่านผู้ชมกับมันหมานกันสุขทุกคนครับผม นี่ครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาย่ามฝนหยุดตกแล้วครับช่วงนี้
จะไปคิดเลยว่าจะใส่ที่ว่าว่า
ออกเขาคิดอะไร